ถ้าเรายอมทนกับปัญหาไปนานๆเนี่ยเราจะได้รับผลกระทบอะไรครับ นั่นก็คือความทุกข์ทรมาน แล้วก็จมกับอดีตใช่ไหมครับ มันมีประโยชน์หรือเปล่าครับ ที่คุณจะต้องเนี่ยคิดแบบนั้นเป็นแบบนั้นและทนอยู่กับมัน บางครั้งเนี่ยเราเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าเราทนกับปัญหาทั้งที่เราเนี่ยแม่งโคตรเต็มใจกับมันเลย มีครั้งหนึ่งครับมีคนเคยบอกโอป้าว่าไอ้พวกห่วงหนี้นะครับไอ้พวกห่วงหนี้ไอ้พวกเป็นหนี้สินมึงอะไม่ได้อยากหมดหนี้หรอกโคตรเจ็บเลยนะคำนี้เวลาที่คนมาแบบวันนั้นจำได้ เดินออกไปร้องไห้นะครับที่หน้าโรงแรม แต่เชื่อนะครับ บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวว่าเรากำลังเต็มใจอยู่กับปัญหา ถ้าคุณไม่เต็มใจหาทางไปจากมันซะ แล้วถามตัวเองว่าสาเหตุอะไรที่มันเกิดขึ้น แล้วทางออกมันคืออะไร เราแก้ซะ คนส่วนมากเนี่ยไม่ยอมหาสาเหตุไม่ยอมแก้ เพราะฉะนั้นก็ติดแงกอยู่ตรงนั้นครับ มันมีประโยชน์ไหมถ้าอีกสามปีห้าปี คุณยังเป็นอย่างนี้ รับรองครับชีวิตแย่แน่ๆ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่สามปีห้าปีแม่งคุณเต็มที่กับชีวิตคุณ คุณจะดีขึ้นไหมครับ ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยสามถึงห้าปีแล้วฉันแม่งเต็มที่กับตัวเอง ฉันสร้างทางใหม่ของทางเลือกของชีวิตฉัน ฉันเป็นอิสระในเรื่องของการลงมือทำในการคิดชีวิตคุณจะดีขึ้นไหมครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อยโอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ